คุณคุณอนุณีถามว่าระหว่างที่เราย้ายเหรียญไปลงในตัวฮาร์ดแวร์บอลเล็ตมีโอกาสที่จะถูกแฮ็กไหมครับพี่จริงๆคุณมีโอกาสที่ถูกแฮ็กตลอดเวลาฮะมันไม่ใช่ระหว่าง <Okay. S 1> เออมันไม่มีคําว่าระหว่างเวลาเราโอนเหรียญจากวอลเล็ตหนึ่งไปบอลเล็ตหนึ่งอ่ะมันไม่มีที่ตรงกลางอืนะครับวันนี้เมื่ออธิบายไปเองคือ utxo หรือว่าสิ่งที่เราโอนกันเนี่ยของบิตคอย n เนี่ยนะครับมันเป็นสถานะว่าบิตคอยอยู่ที่อีดรสไหนเมื่อสถานะบิตคอยที่อยู่ที่อีดรสหนึ่งดับลง มันจะต้องไปเกิดบิตคอยที่อีกอัตร s หนึ่งทันทีนะฮะมันไม่มีสภาวะตรงกลางที่ดวงจิตของบิตคอยมันจะไปอยู่เราใช้คำอย่างนั้นได้ไหมคือคือเมื่อเมื่อมันเมื่อมันตายในภพหนึ่งมันจะต้องไปเกิดอีกภพหนึ่งทันทีเงี้ยนะฮะแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเราโอนบิตคอยเนี่ยกดโอนปุ๊บมันไปปั๊บทันทีไอ้ที่เรารอกันคือเราเรียกว่าเรารอคอนเฟิร์มชันคือรอให้การไปอันนั้นเนี่ยมันถูกบันทึกลงในบัญชีของบล็อกเชน แล้วก็มีการปิดบัญชีด้วย proof of work ที่ทําให้บัญชีนั้นไม่สามารถแก้ไขย,ย้อนหลังได้แต่มันไปแล้วตั้งแต่ที่เราประกาศ transaction ทันทีไม่มีตรงกลางเพราะฉะนั้นไม่มีว่าแบบเหรียญกําลังวิ่งมาจาก wallet อันนี้กําลังวิ่งไป wallet อันนี้เราจะมีโจรมาดักแฮกตรงกลางไม่ม,นนไมีเกิดขึ้นครับ,รบแต่ว่าถ้าจะเกิดขึ้นคือไอ wallet อันแรกของคุณที่อาจจะไม่ secure เท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะมีคนพยายามแฮกคอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาอาจจะสั่งโอนก่อนที่คุณจะโอนไปที่นี่อันนั้นเนี่ยแต่มันไม่ใช่ระหว่างนะครับ ก็เรียกว่าระหว่างย้ายเหรียญไม่ไม่ไม่อันตรายฮะถ้าเรารู้ว่าทําอะไรอยู่แล้วอัตราสเราตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องถ้าจะโดนแฮกอาจจะเป็นอย่างนี้เอาอัตราสูสครดแวอลเล็ตไปใส่ในวอลเล็ตตัวเก่าแล้วตอนเพสอัตราสไปอัตราสเปลี่ยนอนีางที่บอกก็คือทริปเปิลเช็คอัตราสไปดูนะฮะมันตรงกันไหมเราก็มาที่นี่มันมีอันนึงที่น่ากลัวมากนะครับแต่อันนี้ก็พอจะมีวิธีการแก้ไขเหมือนกันนะคือผมจะใช้สกรีนช็อตช่วยเหลือตรงนี้นะครับแล้วก็ ขยับขยับรูปนิดนึงอะไรเงี้ยคือว่ามันจะมีมัลแวร์อยู่ตัวหนึ่งที่มันไม่ได้ไม่ได้แอดแท็กคอมพิวเตอร์แต่มันจะแอดแท็กจอมอนิเตอร์๋อแล้วถ้ามันดีเทคว่าบนจอมอนิเตอร์เนี่ยมีการดิสเพลย์ชุดของพิกเซลที่ดูเหมือนเป็นแอดเดรสบิตคอยเนี่ยมันจะรีเพลยพิกเซลชุดนั้นเนี่ยด้วยแอดเดรสของผู้โจมตีมในกรณีนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะก๊อปปี้เพสยังไงก็ตามมันจะขึ้นเป็นแอดเดรสโจนตลอดตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีออมอนิเตอร์ที่โดนแฮ็กแบบนี้ได้ไม่กี่รุ่นซึ่งก็เก่ามากแล้ว,ลวตังหลังก็ไม่มีแล้วนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครโดนแต่อันนี้เป็นอันที่อ่านแล้วแบบโ,โหแก้ไงวะเนี่ยแก้ไม่ได้ก็ต้องมีอีกจอหนึ่งอ,อ,อีกจออีกห้อหนึ่งแล้วแบบลองย้ายแล้วหน้าวอลเล็ตไปอีกจอดีว่ามันยังเหมือนเดิมเปล่าจริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเช็คได้เขาเรียกว่าใช้วันนี้ผมลืมพูดในไลฟ์ไปมีคนถามเข้ามาใช้เขาเรียกว่าฟังก์ชันสไล e ์เมสเซจ ที่เราจะเช็คได้ว่าอ d ดร s สเนี่ยมันเป็น d d ดร s สที่เป็นของเราจริงหรือเปล่าหรือเป็นของคนที่ต้องการจะรับเงินจากเราจริงหรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบเช็คกัน3-4ขั้นอะไรต่ออะไรเงี้ยนะคือฟังชัน sign a n n v v r r i y y m s s s g g e อย่างสมมติผมจะต้องส่งเงินให้คุณก๊อฟนะครับ,นะรบผมอาจจะสร้างเม s เ g จคำหนึ่งนะครับเป็นประโยคประโยคนึงก็ได้ที่คุณก๊อฟไม่เคยรู้มาก่อนแล้วผมส่งประโยคนี้ให้คุณก๊อฟไปคุณก๊อฟก็เอาประโยคเนี่ยไปที่หน้าซ n m e s s a g e ใน wallet wallet ทุกตัวจะมีหน้านีซ่อนอยู่ซึ่งใครไม่ค่อยรู้เอาไว้ใช้ทําอะไรนะก็ใส่ MS ที่ผมให้ไปเนี่ยเป็นข้อความอันหนึ่งสั้นๆแล้วก็เอา Address ที่จะส่งให้ผมเนี่ยใส่ไปในช่อง Address แล้วกดสายมันจะสร้าง Digital Si g n a t u r e มาตัวหนึ่งต่อจากนั้นสิ่งที่คุณจ๊อบต้องทําก็คือส่ง Address นั้นพร้อมกับ Si g เน t u r e เนี่ยมาให้ผมผมมีเม s a g e อยู่แล้วพะผมส่งเ s ส a g จไปใช่ไหมแปลว่าผมก็รู้อยู่แล้วเม s a g จคืออะไรทางผมผมก็มาที่ wallet ผมแล้วผมก็ใส่เมส dress เข้าไปแล้วใส่ Si เข้าไป เพื่อตรวจเช็คว่าซิ gniature นี้ address นี้และ m ม s เ a g e นี้ตรวจสอบกันแล้ว verify ผ่านหรือเปล่าอืมอือันนี้ป้องกันพวกเขาสร้างมาป้องกันพวกกรณีการแบบโจนเรียกค่าไทยแล้วต้องให้อนไป address โจนคือถ้าสมมุติเราคุยกันสองคนแต่จริงแล้วเนี่ย address ที่กอลให้มาไม่ใช่ address ของกอลอาจจะเป็น address ของของโจนที่จับครอบครัวไปเรียกค่าไถยแล้วก็แบบให้โอนไปที่นี่ให้หน่อยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ไม่สามารถพูด hmm. ได้ โจนจะไม่สามารถสายเมสเซจมาได้เพราะก็ไม่สามารถพาสเมสเซจที่ผมส่งให้เนี่ยไปให้ให้โจนได้โดยที่ผมไม่รู้นึกออกไหม,มเข้าใจมัน,ม,นมันมันถูกบล็อกไว้สกรีนขั้นหนึ่งถ่ใช่ใช่แล้วมันจะไม่มีทางพลาดได้คือ,อยังไงมันต้องตรงไม่งั้นมันจะเว็อไฟายไม่ผ่านฟังก์ชันนี้มีอยู่ในทุกวอลเล็ตแต่ไม่มีใครใช้อันนี้คือความน่ารักของบิตคอยเดเวลเปอร์บิตคอยเดเวลเปอร์เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่คิดแบบนี้ตลอดเวลา <c oughs> คิดว่าแบบลูกเมียจ,จะโดนล,ลักพาตัวนะฮะคิดว่ารัฐบาลจะจับคนไปกักขังแล้วจะทาอะไรคือแบบมันซูเปอร์พารานอยแล้วมันก็ออกแบบเครื่องมือสําหรับคนกลุ่มซูเปอร์พารานอยเนี่ยมาแต่ประเอิญว่าคนธรรมดาเขาไม่คิดอย่างนั้นไงก็เลยกลายเป็นช่องที่หลายคนถามว่าเขามีไว้ทำอะไรครับช่องนี้แม้กระทั่งคราไรยังใช้ไม่เป็นเลยก่อนที่คนเขาบอกว่าคราไรถ้าอยากพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นซาตชิตนะคะโมโตะคุณก็สไายเมสเซจบนอีเดรสชุดเดิมของคุณที่คุณบอกว่าเป็นอีเดรสของคุณสิ เาก็บอกว่าแบบมันทายไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรก็แบบว่าถ้าอยู่ทายไม่ได้มันก็คือพิสูจน์ไม่ได้อยู่เป็นเจ้าของแค่หนึ่งเข้าใจครับมันเป็นฟังก์ชันที่ดีนะผมฟังพี่พี่ตั้มอ่ะแต่มัมันใช้ง่ายนะจริงๆแล้วถ้าเคยใช้สักครั้งหนึ่งจะรู้ว่ามันใช้ง่ายแต่แค่ว่าหลายคนไม่เคยใช้แค่นั้นเองนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูพี่อืม